สวัสดีครับนักแชทสวัสดีวัยรุ่นเครื่องหนังสวัสดีนักคอมเมนต์จักรวาลเครื่องหนังครับทุกคนผมร้านกระเป๋าหนังKCวันนี้ผมมีกระเป๋าจริงเป็นสินค้าจริงที่ลูกค้าสั่งตัดจริงก่อนเอาไปส่งเอามาให้ทุกคนดูก่อนเป็นกระเป๋ายอดฮิตที่ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วมีความพิเศษก็คือซับในทุกคนนะเป็นซับหนังอีกแล้วทุกคนแต่เป็นคนละสี นี่ครับทุกคน ซับหนังสีดำทุกคน สวยๆแจ่มๆไปเลยเป็นซับหนังผิวครับทุกคนใช้หนังวัวปั่นนิ่มสีดำเงาทุกคน ใช้หนังออยด้านสีน้ำตาลตัดนะแต่ละตัวเนี่ยที่เราตัดกระเป๋าเนี่ยจะมีลวดลายของกระเป๋าที่เป็นลายเดิมของวัวเนี่ยอยู่แล้วอยู่ก่อนแล้วเป็นธรรมชาติของวัวทุกคนนะให้ใกล้มีขนนะพอผมลูบไปก็หายพอลูบมาก็มีเห็นนะคือมันเป็นหนังมีขนเส้นเล็กๆอยู่ด้านในครับทุกคนนะเส้นด้ายสีน้ำตาล เห็นไหมทุกคนเดินด้ายสีน้ำตาล หมุดย้ำสีทองเหลืองปัดดำ ตัวเลื่อนสายสีทองเหลืองปัดดำ คลิปล็อกครับทุกคนสีทองเหลืองปัดดำ ซิปเป็นซิป YKK เบอร์ 5 สีทองเหลืองปัดดำนะแบรนด์นี้ทุกคนเป็นแบรนด์ที่ทนแล้วก็รูดแล้วลื่นนะทุกคนนะ รูดแล้วลื่น นี่ตัวแพงสุดด้วยขนาดสายที่เราใช้ทำกระเป๋าใบนี้เป็นสายขนาด 3.2 เซนมาดูซับในทุกคนนะ สวยมากทุกคน เป็นหนังวัวปั่นนิ่มอันลายหนังช้างทุกคนนะสีดำเงา นะผมให้ดูช่องหน้าหน่อยนึงไม่มีอะไรยัดนะทุกคน ผมไม่ได้ยัดอะไรเลยที่มันสวยอยู่ทรงนี้เพราะว่ามีกุ้นด้วยทุกคนเป็นกระเป๋าทรงแข็งแล้วก็มีกุ้นมันเลยอยู่ทรงกุ้นของเราเป็นกุ้นอย่างดีทำจากด้ายเทียนขนาดใหญ่ด้ายเทียนขนาดใหญ่เป็นด้ายเทียนเบอร์ 0ทุกคนตรงนี้เราห่อด้วยหนังที่ทำกระเป๋าหนังมันหนา2 มิลทุกคนเวลาห่อเนี่ยก็เกือบครึ่งเซนแต่เราปอกทุกคนนะอายุการใช้งานนานทุกคนนะเป็นกุ้นอย่างดีคือถ้าเป็นกุ้นทั่วไปเนี่ยจะเป็นกุ้นพลาสติกเป็นกุ้นเส้นเอ็นใช้ไปนานๆแล้วมันอาจจะแข็งแตกพอแข็งแตกอาจจะแทงออกมาแล้วก็กุ้นพังผมจะคาดเอวให้ทุกคนดูจะสะพายให้ทุกคนดูหากก็ดูนะดูมาถึงตอนนี้แล้วสนใจสั่งตัดกระเป๋าหนังวันนี้สามารถทักผมติดตามผมดูคอนเทนต์ของผมได้ทุกช่องทางนะ Facebook YouTube IG ไลน์ได้หมดเลยทุกคน นะ เข้ามา พูดคุยนะติดต่อสอบถามได้หมดเลยนะในช่องทาง Facebook IG หรือ Line ก็ได้ทุกคน ผมหันหลังให้ดู โอเควันนี้เพียงพอแต่เพียงเท่านี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ